บัดนี้เป็นครั้งที่ เก้าสิบแปด ตรงกับวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า ข้าพเจ้านางสาว Ailinn Phattanaa051 ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จ หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวด นมัสการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเม สรณัง อัญญัง พุทโธเม สรณัง วรัง เอเตนะ สัจจวะเชนะ โสตถิเม โหตุ สัพพทา นัตถิเม สรณัง อัญญัง ธัมโมเม สรณัง วรัง เอเตนะ สัจจวะเชนะ โสตถิเม โหตุ สัพพทา นัตถิเม สรณัง อัญญัง สังโฆเม สรณัง วรัง เอเตนะ สัจจวะเชนะ โสตถิเม โหตุ สัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถ อัฏฐายะ สัพพะปาณินัง ปุเรตวา ปารมีสัพพะปะโต สัมโพธิมุตตะมัง เอเตนะ สัจจวะเชนะ มะโหตุ สัพโพทวา มหาการุณิโกนาโถ หิตายะ สัพพะปาณินัง ปุเรตวา ปารมีสัพพะปะโต สัมโพธิมุตตะมัง เอเตนะ สัจจวะเชนะ มะโหตุ สัพโพทวา มหาการุณิโกนาโถ สุขายะ สัพพะปาณินัง ปุเรตวา ปารมีสัพพะปะโต สัมโพธิมุตตะมัง เอเตนะ สัจจวะเชนะ มะโหตุ สัพโพทวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเม สุตัง เอกัง สมยัง ภควา สักเกสุ วิหรติ กัปปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหาตา ภิกขุสังเฆนะ สัตถิปัญจมันเต ภิกขุเต สพเพ วรันเต ทัสสิ จลกุตุติหิ โลกธาตุหิ เทวตาเยปุเยนะ สันนิปติตาโหติ ภควันตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจา อัตถโกจตุนัง สุทาวสายิกานัง เทวานัง ตถโหสี อยังโข ภควา สักเกสุ วิหรติ กัปปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหาตา ภิกขุสังเฆนะ สัตถิปัญจมันเตหิ ภิกขุเต สพเพ วรันเตติ ทัสสหิ สโลกธาตุหิ เทวตาเยปุเยนะ สันนิปติตาโหติ ภควันตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจา เยนุนะมะยัง เปนะ ภควา เตนุปสังกมิยมอุปสังกมิยวา ภควโต สันติเก ปัจเจกคาถาปเสมติ อัตถโขตาเทวตาเสยถปีนามะภะละวาปุริสุสมริตังวามหาปุสริยปัสสริตังวามหังสมิเชยวะเวสุธรรมเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอัตถโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทุดาขโหเอตา เทวตาภควโตสันติเกมังคาภาสีมหาสมิโยปวานัสมิงสวกยาสมหตาคตมหาอิมัง ธัมมสัมมยังทักขิตาเยวะปราชิตาสังคันติอัตถโขปาราเทวตาภควโตสันติเกมังคาภาสีสตาลาภิกขโวสมาทหังสุเจตังอโต อุชุตตมะกังสุสีลเทวเนตานิไขตวาอินทริยานิรักขันติมันเทตาเตอัตถโขปาราเทวตาภควโตสันติเกมังคาภาสีเชตวาคีรังชิตวปรีคังอินทาคีรังโอหัจจมะเมชาเตจารันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตังสุนหาเต อัตถโขปาราเทวตาภควโตสันติเกมังคาภาสีกติพุทธังสรณัง คตาเสนเตขมิสันติอบายภูมิมหายมานิสังเทหิเทวมยังปริปุเรสันติเต อัตโขภควาภิกขุมันเตสียพีนะภิกขเวทัสสโสโลกัสโตโสเทวตาสนิปติตาหอนติตถาคตังทัสสายะภิกขุสังกัญจายปิเตภิกขเวอิสุอติตมัทธานังอะระโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภวันตาในตปะระไมวะเทวตาสนิปติตาเหงโสเสยถปิมยหังเอตาระเหยปิเตภิกขเวภวิสันตินา คตามัทธานังอะระโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภวันตาในตปะระไมวะเทวตาสนิปติตาภวิสันติเสยถปิมยหังเอตาระเหยจิตติสามิภิกขเวเทวกายานัง กิตนามานิกิตยิสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนันทาสตุกังวนาสิกาโตถาภาสิสมิติ เอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจสุภควโต เอตหวจะ สีโลกามานุกัสสังยะธภูมาตุหเสทาเยจิตาชิติขัพพลังปฏิตาสมหิตาปุถุสิหวสลินาโลมหังสปิสัมพุโนทาตมะนะสา สุทาวิสันนวราวิยามิจัมปัญจสเตตุวาวันนี้กาบิลวัสวิยตวมันไดยินทางสองเยสามิวติริวกายาภิกันตาติวิชันนันทมิโก เตจะปะปังอรุงเถาวุฒาสานังเตจะปะโหยนานังอามานุสานัสนังอเปเกตามัตตโกงสหัสสังอทัสสลึงสังเกสัสนัง อามานุสานะสนัง มัตสูงอเปเกยตามัตตโขงที่สาสภาปุตาหงตันจะสภามิญญายโยเควานันตกุมันตโตมันติชา โซเกสานิรติทวกยามิกันตาติวิชนากับพิโมโยหะกิริสมิหิระหินุปุปโสสตสหายหาวะยะขาภูมากาลิวะละสวาอิทิมันโตเชมันโตวันนันโตเซโนมัทามนาวิกมง คุณังสมิงว่านังยาสหสาหิมวะตายขานานาตวันนี้หน่อยเทมันโตชิมันโตวันนันโตเซโนมัทามนาวิกมง พิกุณังสติงวานังสาตคิราติสหัสสายขานานาตวันนี้หน่อยเทมันโตชิมันโตวันนันโตเซโนมัทามนาวิกมงพิกุณังสติงวานัง ทิเจเตโลละสหสายขานานาตวันนี้หน่อยเทมันโตชิมันโตวันนันโตเซโนมัทามนาวิกมงพิกุณังสติงวานังเวสมิตาปัญจสตายขานานาตวันนี้หน่อยเทมันโตชิมันโต วันวันโตเอสสิโนมัทมนามิกมุพิวังสปิงวานังกุบิโรราชไขโกกุลสามิวิสนังพโยนังสัตสหัสสังยะขานังบริยุปัสติกุบิโรราชไขโกสุปทัสปิงวานัง ปุริมันจติสังราชาทัตระโทสาติกันตปนาธิปติมหาราชาเสสโสพุทธปิสสะพระวันทนมามะลายติมันโตชิมันโตวันวันโตเสโนมัทมนามิกมุพิวังสปิงวานัง ทักขินันจติสังราชาวิโลหะโหตัปสาสติกุพัฒนาธิปติมหาราชาสาสิโสพุทธปิสสะพระวันทนมามะพะลายติมันโตชิมันโตวันวันโตเสโนมัทมนามิกมุพิวังสปิงวานัง ปัจฉิมันจติสังราชาวิโรปโค นาคานาธิปติมหาราชาสันติโสพุทธปิตตาภเวนทนมามาภะไรที่มันโตชิมันโตมันโตเสโนมัทมนาภิกมุมินาสิมิงวานัง พุทธรันจติสังราชากุวินุตมสตติยคณาธิปติมหาราชาสันติโสพุทธปิตตาภเวนทนมามาภะไรที่มันโตชิมันโตมันโตเสโนมัทมนาภิกมุมินาสิมิงวานัง ปุริมทิสังทัตระโตทักขิเนนะวิโรโกชินะลุวรุปะโกเวโรตรังทิสังจัตตโรติมหาราชา จตุโร ทิสา ทะละมานาหังสุวเนกะปะวัฏเวเตสังมายวินาทัสสะควรจานิกาสัสสาวายากุเตนทุวิเอทุวิภูจวิภูตสหะ จันทโนกามเสโทจักิโนคันโทนิคันโทจัปนาโทปามันยูจาเทวสุโตจมาตาริจิเสโนจัคันตโพนาโนราชาชโนสัพโพ อาคูปัญจสิโขเจระบังติมทะลุสุโยชสายติจัญญจรชโนคันธมาสังลังสุวิโมนมนามิอมุมินาเบนัง อาทาโคสานาภาสานาคาเวสาลาสหตชกากามภาลัสลาภูปยหสายติพิยมุนาทมิมิสังฆาคุณหายสิโนเอราวันโนมหานาโกสวังคันติวนัง เยนาคราเช สหสาหรันเตทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายสาเต วนะ ชาปตาจิตราสุปนาอิติ เตสะนามัง อภยันตทานาคราชานามาสิสุปนักโตเขมกาสิปุโตสันนาหิมาสาหิอุปวหยันตา นาคาสุปนามรังมังกังสุพุทธังชิตาวชิระหเสนาสมุทังสุราสิตาปตารุวาสวัสเสติที่มันโตยสิโนกาลกันชมาวิสมาสุราธานาวิคสา วิปจิติสุจิติจปะหะระทนะมุจิสหสาตันจะปริปุตานังสเปวิโรจนะมัตตสังหิตวะพระเสนังลางปุทธมุปะขมุงสมิโยนิมคันเตวิคุนังสุติงวะนัง อาโปจะเทวะปฏิพีจะเตโชวายโยธมุง วรุณาวรุณาเทวาโสโมจายะจะสะสหเมตตากรุณากายากุเทวริสสิโนทัสเสเตสสกายสเพนะนตวันนิโนอิทิมันโตชิตมันโตวันมันโตสิโนมัทมนามิโสโมมินุสเปวะนังเป็นทูจะเทวาสาลีจะ อาสามาจะทุเวยมาจันทสุวิสาเทวาจันทมากุโกรักขิตาสุเรสุวิสาเทวาสุเรมากุโกรักขิตานักขตานิปุรักขิตวาคุมันทวาระหากาวสนังวสุวสิโนสักโกปะกะปุรินตโตเตเสสากายาสเปนานาตวายโนอิทิมันโตชิติมันโตวันนันโตสิโนมัทมนาวิกมุงพินาสิวานังอัฏฐกุสาภูเทวาชาลมากิสิขาริวาริสกาจารุชาจะอุมัปปานิปสิโน วรุณาสหธรรมาจะอจุจาอนิชากาสุรยรุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสิโนเสนิสากายสเพนานาตวานิโนอิทิมันโตชิติมันโตวันนันโตสิโนมัทมนาวิกมุง ทิวนาสติวานาสัมมานามหาสัมมานามะสัมมานุสมาชิตาพุทโธสกาควาควานโนปัจจสกาโซ หรโยเทวายิโลหิตวาสิโนปะระคามหาปะระคาพุทเทวะสิโนสัสสินิสากายสเพนานาตวานิโน อิทิมันโตสิมันโตวันมันโตสิโนมดามนามิกมุมินาสิวานังสุการุมหารุณาคูเวคนาสาสหาโอเทเมหาบะมุหาคู เทววิจักขณาสธามัตตาหรัสชามิสกาจายสสิโนธนิยังอาคัมชิโนยติสาภิวสติเทเสากายาสเพนะนาตวานิโนอิทิมันโตชิติมันโตมันนมันโตสิโนมันธรรมนาวิกโมมินาสิวานังเคมิยาติสายามากัตถะกาจายสสิโนสัมพิตากาลมเสนหจินามาจาอาสวา นิมานารัตนเยโคอัฏฐคูปริมิตาเทเสากายาสเพนะนาตวานิโนอิทิมันโตชิติมันโตวันนมันโตสิโนมันธรรมนาวิกโมมินาสิวานัง สัทเถเท สัทเถเตเทวานิกายาสัพเพนานะตวันนิโนนามัมมะยินะคันสุเยเจมิสัทธิสาอัสหะ วหุชาชาววุฒาชาติมะขีนังโอคาตินะ มะนาสวังทักเขโมคตรังนาคังจันทวะอัสตาติตังสุพรหมาปรมัตโตสายเดม ปุตไตทิมันโตสหสนังกุมารโรติโสจะโสภะคะสังมิติงวนัง สหัสพัมมะโลกานังมหาพัมมาพิติตาติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายยสัสสิโสทัสเสถะอิสราคูปเจกะ วาสวัติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตบาริวาริโตเจสะ สัพเพอภิกันเตสิงเตเยเวสัพพมะเคมาสิหาอภิกามิปัสสะกันนาสามันติยังอิทากันนาทาปันนาถาลาเคนะบันทวัตุสมันตาปริวาริธามา โวมุจิตถโกสินีติตถมหาเสโนกันนาหาเสนาเปไสปานินา ตาลมาหาจาสรังกตวนาเพระวังยะถาภวุสโกเมโคธนายันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทวติสังพุทโธชังวเสตัญจะสัพพะอภิยายาวะขิตวานะจักขุมันตตัวมันจะยิสัทธา สาวเกสเนระเตมนัสเสนาภิกันตาเทวิชนาหาภิกโวเตตะปะปะวะลงสุตวะพุทธศาสนาเวตระเคปะกมุง เนสังโลมันปินชยุงสเพวิสตาสังฆามาพยาติตาสันติโนสโมทันติสหโพเตสาวกาเตชะเนสุปติ บทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเม พุทธเตชะสา รัตนะตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวานายะปาราเมสุราสิทธิปมาจะอินทาจัตุโลกาคัมภีรขกาสมุทธาภูพุงกังกาจัสสะธรรมชยาปสิทธิภวันตุเต เชเชยธรณีธรณีอุจติอุทตินาทินาทิเชเชยโหคนละตลานิสัยนิราเจจินามิราชพนาราชิเชเชยคัมภีรสวีนาเคนทนาคี ทิสาจปุตตกาลีเชเชยพนิมิตาโลคิเชเชยสุ สิงคีสุธาธานามุขชาเชเชยวรุณมุขสตาเชเชยจัมปาทินากุลคันโตเชเชยคัชคนนตุลงสุกะ ระบุชงสิหพยัคฆทิวาเชเชยวรุณมุขสตาชิตาชิตาเสนารีบุนาสุทินารดีเชเชยสุขาสุขาชีเชเชยธรณี ตะเลสทาสุเยเชเชยธรณีสาติสทาเชเชยมังคลารัญญาภวเคเชเชยวรุณยเขเชยรักขสีสุรภุชะเตเชเชยบะเมธนาคเชยราชาธิราชาเชเชยปฏิมยพัง เชเชยมเหอรหันตาปัจเจกพุทธสวังเชเชยมเหสุโรอโรดินเทวเชเชย พระมาชลโกเชเชยนาโควิโรโกยุตปโกจันทิมารามินทุจเตนติยูจาโกเวโรนุเปจาคิวายจะปะเชโหวโรตตาระกาโกทารสามหาเบมสิจา ภาษาอาภิยูสิอิสิโนสวกา สารชยรมงพระวันตุเตเชธรรมุงสังโฆจะทัสสปาโลเตเชยไกเตนะเจเตชินะเชย โสติภวันตุเตเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชมังคลังชยโยปิพุทธศาสีมัตโตยังมาลสะตปปิมันโตปะเชโยโกเซียมปริมันติปวัตินาเชยทาง ธรรมคณะไม่เจโยเชยปิพุทธังมัตโตยังมาลสะตปปิมัตโตปะเชโยโกเซียมปริมันติปวัติตาอินทนามิวิโนเชยปิพุทธศาสีมัตโต อายังมาลสะตปปิมัตโตปะเชโยโกเซียมปริมันติปวัติตาเทวคณะไม่วิโน ชยปิพุทธศาสีมัตโตยังมาลสะตปปิมัตโตปะเชโยโกเซียมปริมันติปวัติตาเชยทาสุวรรณคณะมเหสิโนชยปิพุทธศาสีมัตโตยังมาลสะตปปิมัตโตปะเชโยโกเซียมปริมันติปวัติตาสุนาคณะมเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะเสมโตยังวารัสสะจัปปะปิมโตปริโชโคเสียงพุทธมันเตปวัตตังเยตาสัพพะมังคณะมะหิสมังชินโตปุยามุริสกายานังนันทิวะโนเอวังตังวิโยหิเชโพสมังคะเล วราชิบาลังเกสิเนปดาวิปุกลิปิเสเกสะปะพุทธานังอัคคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปตังสุติตังสุกาโน สุโมโตจะสุยตังพมาจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังวณิทิเตปทักขินังปทักขินังในกัตวานาพันตติปทักขินี เตอัฏฐารถาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสนีอรุคาสุกิตาโหตาสหสัพเพยติวิสุนันตุพนโตเอเทวาสมิงธเนียติคาริกาลคันตุสุรังตุ รักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชิตุศาสนังยากจิปทานาติสังสาเพบเรนตุมโนราธาจักเรมสุวสวัสสวรากาโลคาจุปทวานิสังเว นิวารินตุจัสสะพะทากายสุขังเจจวิขังอังตุยถาหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวัมเมสุตังเอตังสมยังภควา สาวัตถิยังวิหารติเชตะวะเนอนาคปิติกาสารามิตันตนะโกภควาภิกขุมันเตสิภิกขโวติภะทันเตติเตภิกขุภะวะโตปะโสภะวะโตโหตปะทวะภิกขเวตถาตานังอุปาทวานังคตานุสุตวาสา สัตุธรรมติตตาธรรมนิยมตสัพพิสังขารานิจติตังตากโตอภิสมุญติอภิสเมติอภิสมุชิตวาอภิสเมตวาติเสติเตสติมัญญาปติปตาเปติวารติวิวัชติอุตานิโกรติสัพพิสังขารานิจติอุปาทวาภิกขเว ตถาคตานังอนุปาทวาตถาคตานังทิตาวาสารตุธรรมติตตาธรรมานิยมตสัพเพสังขาราทุกขติตังอตถคโตอภิสมุชติ อภิสมิติอภิสมุชิตวาอภิสมิตวาจิสติเตเสติปัญญาปติปทัพเอติวารติวิวัชติอุตานิกโรติ สัพเพสังขาราทุกขติอุปาทวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทวาตถาคตานังทิตาวาสารตุธรรมติตตาธรรมนิยมตสัพเพธรรมานาตติตังตถาคโตอภิสมุชติอภิสมิติอภิสมุชิตวาอภิสมิตวาจิติเตติ ปัญญาปติปทัพเอติวารติวิวัชติอุตานิกโรติสัพเพธรรมานาตติอิทัมมะโวจาภควาตมานาเตภิกขุภควโตภาสีตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนานะวะคะเวยนะปะเตกังเขนะคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วได้อะไรไม่พึงพะวงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะถติตังปะหินันตาบัตตังจะอนาคตังสุเมนาติกาลไปลังสุเมนานังโคก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะโยตธรรมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตัง วิธามานุภาสวเยผู้ใดทำเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในเมื่อนั้นอยู่แจ้งมั่งง่ายแห่งของลงมาเช่นนั้นว่าชีวะ กิจมาตับปังกูชิญญามะลังกูมีความเพียรกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายในพรุ่งนี้นะหิโนสังฆราเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผิดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอหุรัตตมตันทิตังตังวิปติการโตติสันโตอาจิกาติมุนิ วันนี้ผู้สงบย่อมกล่าวเรียกพวกย่อมเห็นฉันนั้นไม่เกียจคร้านทั้งเก้าหนึ่งเห็นว่าผู้เป็นอยู่เพียงราตรีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมสังเวคปัจจเวคขณะ สัพเพสังขารานิจจาสังขารทั้งหลายแต่รูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งสิ้นไม่ใช่ตนไม่ใช่ตนด้วยแต่ว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราทุกวังชีวิตยังชีวิตของมันยังยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอมสังยังมริตัมพังอลันตพึงตายแท้มรณะ ปริโยสนังมีชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยง วตาควรที่จะสังเวชยังการสวดชดาร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานเปรวิญญาณโนคัมปัตตาวิญญาณชุนโทอดิเสลาทิเสสติกังนอนทำบริเวณซึ่งแผ่นดินกลิงคารังอยู่ลานประดุจว่าทำไมรักปืนในเราทางอวิมิได้นิสาวตาสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวยธรรมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปาชิตวังนิรุชันติใครเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวุปัสสโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งปวงยิ่งสัพเพสัตตามรันติจากสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังจะเห็นมะริงสุตตามริสาลีที่ตายแล้วและกำลังจะตายมาเหตาเทวะหังมริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมตถสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราโดยบทสมเตยังกินจิยังกินจิ กุสลังกัมมังสัพเพหิภาเตหิกตังปุญโนนโมทันโตสันโตภนเดวาสมิงชานิยติคาตริโยกาสุตาวันโตสุตาวันโตทุขมุนจันตุมาตาปิตาสุตาวันโตทุขมุนจันตุอายติกาสุตาวันโตทุขมุนจันตุสัพเพอายติกาสุตาวันโตทุขมุนจันตุสัพเพปิสัพเพยคาสัพเพเปตาสุตาวันโตทุขมุนจันตุสัพเพอาจาริยุปัจจายุสุตาวันโตทุขมุนจันตุสัพเพนักขัตตาสุตาวันโต ทุขมุนจันตุสัพเพเทวาสุตาวันโตทุขมุนจันตุสัพเพสามเตมังสามิชันโตบุสุบูชลมอูทวด นะโมโพธิสัตวคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตวคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตวคันติมายะอิติภควาปฏิทานาคาถา ยาเทวตาสันติวิหารมัจเจนิทุเปคะเลวะติทุเมตนินตา ธรรมทาเนนะภวันตุปุชิตาสติงกโรติทวิหารมันทาหิเทระสามาชานะมกาจาภิกขโวสารามิกาธนบัติอุปาสกาคมาจาเทสานิขมาจาอิสาระสัมปนปูตาสุวิตาภวันตุเตชะลาหิพุชา เยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชตา อัทโวปปติกา นิยานิกังธรรมวารังปริจเตสเพปิตุกะสะ กะโรนตุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโม ธัมมัทธราจปุคลาสังโฆโหตุสมัคควะ ระยะใจตังจะอามิรักขตุสัตโมสพเพปิธัมมจาริโนวุฒิสัมปาปุเนยามะธัมเม อาริยปะเวทิเตปัสสนาโหตุสเพปิปณิโนพุทธศาสเน สัมมาทารังภวิชันโตกาเลวิเทโวโวสันโตอุทิภวยสตานังสมิทังเนตุวิหาเน มาตาปิตาอาจาจารัชชัง นิจังรักขันติปุตกังเอวังธรรมินาราชโนประชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปตาจนิทุกขพยปตาจนิพยโสกปตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปนิโนอิตาวตาตาเมหิสัมปตังปุญญสัมปทาสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทนังทิสันตุสัพพิยาสิลังรักขันตุสัพพทาภวนาภิราตาโหตุกายันตุเทวตาคตา สุมังคลาคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตารังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมา นุภาเวนะโสติโหตุนิรันตารัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหตุ นิรันตะรัง สัพเพพุทธา ภะละปัตตา ปัจเจกานัญจะยัง พะลัง อรหันตานัญจะเตชะนะ รักขัง บันทามิ สัพพะโส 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 ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแรงแรงสุขเจริญมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนใครได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน ข้าพเจ้าทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการบุญกุศลนี้โปรดประทานพร น้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ยอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวง ที่สามสิงห์บุรีได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ